เพื่อนๆสามารถกดตามได้เลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ ต่อไปครับเราก็ใช้ skill บนแล้วก็ skill ครับวันนี้พบกับเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีเวนต์กลุ่มนักเดินทางจุตินะครับ ซึ่งซีซั่นนี้ก็คือ Pre-Season นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงบอสคาม่ากัน ซึ่งบอสคาม่าของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของบอสกันก่อนนะครับ skill ของบอสนะครับ เริ่มจากเขาเนี่ยจะมี สอง ทีมนะครับ ซึ่งทีมแรกเนี่ยจะมีเลือดรวม หนึ่ง ล้านนะครับ ทีมที่ สอง จะมีเลือดรวม ห้า ล้านนะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยก็จะทำให้ทีมแรกเนี่ยตายนะครับ หมายความว่าเราจะทำให้ แต้มของเราเนี่ยมีมากกว่า หนึ่ง ล้านนั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวนะครับลูกน้องเขาเนี่ยจะมีเลือด สามแสนนะครับทั้ง สอง ตัวเลย แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยก็คือเป็นการตีธรรมดานะครับ แล้วก็ passive ของเขานะครับจะเป็นลดปริมาณความเสียหายเวทที่ได้รับนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะโดนเวทแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ลดปริมาณความเสียหายจากการโจมตี หนึ่งถึงสอง เป้านะครับ แล้วก็ สี่ถึงห้า เป้าเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัวที่เป็นกายภาพนะครับ โจมตี สาม เป้าหมายนั่นเองครับ ถึงจะโจมตีเข้านะครับ ส่วน skill ของบอสนะครับ บอสเนี่ยจะเป็นโจมตีเวทนะครับ สามพัน พลังป้องกันไม่ค่อยเยอะครับ มีแค่ ห้าร้อย เท่านั้น เลือด สี่แสน นะครับ และการโจมตีของเขานะครับ ก็จะเป็นโจมตีธรรมดานะครับ ท่าหนึ่งของบอสเนี่ยเขาก็จะเป็นไฟแห่งบาปนะครับ เป้าหมายคือพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับยืนหยัดนะครับ ทับซ้อนหนึ่ง stack นะครับ หนึ่ง stack ของยืนหยัดก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปด แปด หกสิบสี่ ครับ สูงสุดคือป้องกัน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็การโจมตีศัตรูสามเป้าหมายนะครับ จะไม่สนพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของตนเองนะครับ หมายความว่ายิ่งพลังป้องกันเขาเยอะก็จะยิ่งรุนแรงนะครับ แล้วก็จะโจมตีทะลุเกราะด้วยทั้งหมด สามคิดนะครับ ต่อมานะครับท่าสองของบอสก็คือพายุแห่งความสิ้นหวังนะครับ เป้าหมายคือพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ยืนหยัด จะได้รับ หนึ่ง stack นะครับ สูงสุด แปด stack ก็คือเหมือนท่าแรกเลยนะครับ ยิ่งใช้ skill จะยิ่งได้รับ buff ป้องกันนะครับ แล้วก็ จะโจมตีศัตรูสามคนนะครับ ความเสียหายทะลุทะลวง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน ยิ่งยื้อจะยิ่งโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ และบอสก็จะยิ่งถึกขึ้นครับ และ skill เนี่ยจะใช้ยืนหยัดนะครับของพันธมิตรทั้งหมด แปด ผลนะครับ สร้างความเสียหายทะลุทะลวง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท แล้วก็ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันนะครับ เพิ่มเติมในแต่ละการโจมตี หมายความว่าเมื่อ buff ของเขาเนี่ยมี skill ยืนหยัดครบ แปด stack นะครับ เขาจะใช้ skill สองได้แรงขึ้นนะครับ ซึ่งแรงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันนะครับ ก็จะโดนแรงขึ้นแต่เราโชคดีครับ ตรงที่บอสตัวเนี้ยไม่มีค่า critical นะครับทำให้เราไม่โดน critical นั่นเอง ต่อมานะครับ passive เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยครับ คือโจมตีเวทเบาลง แล้วก็ หนึ่งถึงสอง กับ สี่ถึงห้า เป้าหมายเบาลงนะครับ เราก็จะต้องใช้โจมตีกายภาพ สาม เป้าหมายโจมตีเท่านั้นครับ ซึ่งจากการที่บอสมี stack แบบเนี้ยครับ ซึ่งจากการที่บอสมีความสามารถแบบนี้ครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาพูดถึงทีมที่ผมใช้กันบ้างครับ ทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมที่โจมตีกายภาพได้ สาม เป้าหมาย แล้วก็ buff พลังโจมตีกายภาพนะครับ มาดูทีมที่ หนึ่ง ที่ผมใช้กันเลยครับ ทีมที่หนึ่งเนี่ยผมจะใช้บิทกิตนะครับลีน่าไพทากะ แล้วก็เฟิงเยี่ยนนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นแอม damage กายภาพนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมลังเลระหว่างทากะกับเฟิงเยี่ยนนะครับ เพราะทากะเนี่ยผมเป็น ซี สอง แล้ว แล้วก็เฟิงเยี่ยนเนี่ยผมเป็น ซี หก นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผม test เนี่ยเฟิงเยี่ยนผมไม่ได้อัพ skill ให้มันเลยครับ จะเป็นแบบไม่ได้อัพ skill พวกนี้เลย แต่ปรากฏว่าพอลอง test ดู แล้วพอใช้ทากะนะครับ มันขาด damage อีกประมาณหนึ่งครั้งทำให้บอสตาย แต่ว่าตอนนั้นมันจบ turn ก่อนนะครับ เจ็ดสิบ turn ก่อนทำให้บอสไม่ตายเนี่ย ผมก็เลยลองใช้เฟิงเยี่ยนมา test damage บ้าง ปรากฏว่าเฟิงเยี่ยนเนี่ยมันสามารถฆ่าบอสได้ หลังจากนั้นผมก็เลยใช้เฟิงเยี่ยนเนี่ยเป็น damage หลัก แล้วก็อัพ skill ให้มันทุก skill เลยครับทำให้มันแรงขึ้น หลังจากอัพ skill นะผลลัพธ์ก็ดีมากๆเลยครับทำให้ทีมที่ สอง เราเนี่ยใช้ skill ได้ถึง สี่ถึงห้า ครั้งครับ แล้วแต่ดวงด้วยว่ามันติดคริเยอะหรือติดคริน้อย โดยรวมนะครับทีม สอง ทีมเนี่ยจะทำ damage ได้ประมาณมากกว่า หนึ่ง ล้านแน่นอน แล้วก็คิดว่า หนึ่ง ล้านถึงหนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านสามแสนแล้วกัน คิดว่าถึง damage ประมาณนั้นเลยครับ อยู่ที่ว่าทีมที่ สอง ผมทำมาเยอะแค่ไหน แต่ว่าทีมที่ สอง ในที่เนี่ยผมไม่ได้อัพมาเยอะนะครับ เพราะว่าตัวเนี่ยกิลผมไม่ได้ตีนะครับ ดังนั้นผมเลยไม่ได้อัพ damage ให้มัน ซึ่งถ้าเกิดมาดูของก็จะเป็นเซตป้องกันนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงทีมแรกกันต่อนะครับ ทีมแรกเนี่ยตัวแรกที่ผมใช้เลยก็คืออ่ะพูดถึงเฟิงเยี่ยนก่อนครับ เฟิงเยี่ยนเนี่ยผมอัพมา สี่สิบสอง แล้วนะครับ ซึ่งมัน damage แรงกว่าทากะนะครับ อันนี้ผม test ให้แล้ว และของที่ผมใส่ให้มันนะครับจะเป็นของเซต critical นะครับ ซึ่งผมจะใส่ความเสียหาย critical นะครับหนึ่งชิ้น อัตรา critical อีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็พลังโจมตีอีก สอง ชิ้นนะครับ ซึ่งเป้าหมายรวมกันเนี่ยผมจะทำให้ critical โดยรวมจากทุก ๆ อย่างของมันอะรวมให้อัตรา critical เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้มันติดคริแน่นอน แล้วก็จะเอาที่เหลือเนี่ยไปลงความเสียหาย critical กับพลังโจมตีกายภาพ จะทำให้มันคริแรงๆนะครับ ส่วน skill ของมันเนี่ยมีผลทุก skill เลยครับ ตีธรรมดาอันนี้เป้าหมายเดี่ยวนะครับ จะโดนเบาลง แล้วก็ถ้าหนึ่งเนี่ยจะโดน สาม เป้านะครับทำความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ จะลดพลังป้องกันด้วยทำให้อีก สอง ตัวด้านหลังเนี่ยโดนความเสียหายแรงขึ้นด้วยครับ เพราะว่ามันติด buff ลดพลังป้องกันนะ ต่อมานะครับท่าสองของมันเนี่ยก็จะโจมตีแบบไม่สนพลังป้องกัน อย่างที่เรารู้กันว่าคาม่าเนี่ยยิ่งมันอยู่นานมันจะยิ่งมีเกราะเรื่อยๆนะครับ และ skill เนี่ยมันต่อต้านเอฟเฟกต์นั้นได้ดีเลย เพราะว่าต่อให้มันมีเกราะเนี่ยมันก็ยังโดนแรงอยู่ดี เพราะว่ามันมี buff ไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายนะครับ ก็จะโดนแรงเหมือนเดิม ผมก็เลยอัพ skill ให้มันด้วยเป็น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แรงขึ้นมากๆเลย แล้วก็ passive ของมันครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มความเสียหาย critical นะครับ ผมชอบอันนี้มากๆ เพราะว่ามันทำให้ตัวเองเนี่ย critical แรงขึ้นแบบสุดๆไปเลยครับ ถึง สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ส่วน buff อื่นผมไม่ค่อยสนใจนะครับอ่าหลักๆก็จะมีใช้ skill ประมาณนี้ครับ แล้วก็ของก็จะเป็นเซตประมาณนี้ครับ อยู่ส่วนแหวนของเราเนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆขาดอะไรนะครับ ถ้าขาดจุดอ่อนก็อาจจะเพิ่มจุดอ่อนให้มันในกรณีที่คีเราเพิ่มแล้ว หรือจะเพิ่ม damage ให้มันเพิ่มตีบอสให้มันก็ได้ด้วย แต่ตัวเนี้ยมันขาดอัตรา critical นะครับ ผมเลยใส่แหวนอัตรา critical ให้มันครับ ต่อมานะครับตัวที่ สอง เป็น damage เสริมนะครับ ก็คือจะเป็นทากะ ทากะเนี่ยจะเป็นตัวโจมตีกายภาพนะครับ ซึ่งสอง skill ของมันเนี่ยจะโจมตีติด critical ทั้งคู่เลย ส่วนของที่ผมใส่ให้มันนะผมก็ไปยืมของตัวอื่นมาเป็นเซตตีบอสนะครับ จริงๆเพื่อนๆสามารถใส่ของอย่างอื่นให้มันก็ได้นะครับ เซตอื่นก็ได้ และหลักๆเลยครับอยากให้ critical เนี่ยใกล้เคียงร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดนะครับ แล้วก็อัตราจุดอ่อนถ้ามีก็ดีครับ แล้วก็ความเสียหาย critical กับกายภาพอยู่ที่ของที่เพื่อนๆทำนะครับ ส่วนอธิบาย skill ของทากะครับก็ท่าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทำความเสียหาย หนึ่ง ครั้งนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วก็ถ้าเลือดเป้าหมายน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนท่าหนึ่งของทากะเนี่ยเขาจะโจมตีศัตรู สาม คนทำความเสียหายกายภาพเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็จะ คิแรงขึ้นนะครับ เพิ่มความเสียหาย critical ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ ต่อมานะครับท่าสองเนี่ยก็จะโจมตี สาม คนเหมือนกันทำความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพนะครับ กรณีที่ เอช พี ของศัตรูเนี่ยเหลือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกายภาพ ซึ่งแรงมากๆแล้ว ถ้าโดยรวมเนี่ยผมเอาไปยืนหลังอ่ะแล้วใช้ skill เนี่ยตอนบอสมันเลือดเหลือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วติดคีจุดอ่อนครับ ก็ทำ damage หลักแสนเลยครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้ามันเหลือเลือดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะโจมตีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันจะเบากว่าเฟิงเยี่ยนครับ อีกอย่างนะครับหินอัพ skill เนี่ยมันกว่าจะได้มาก็ค่อนข้างยากครับผมเลยไม่ได้อัพ skill ให้มัน ดังนั้นผมเลยใช้เฟิงเยี่ยนเป็นตัว damage หลักแทนนะครับ ต่อมานะครับ passive เนี่ยมันก็จะโจมตีศัตรู สาม เป้าหมายเหมือนกัน จะทำงานก็ต่อเมื่อโจมตีทั้งหมดของเราเนี่ยทำงานครบ สอง ครั้งนะครับ ก็คือจะโจมตีธรรมดาก็ได้ใช้ skill ก็ได้ครับ จะมอบกรงเล็บเหยี่ยวนะครับ อัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทับซ้อน สอง stack นะครับ ซึ่งแต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าสูงสุดเนี่ยจะรวมได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าแรงขึ้นเยอะพอสมควร ต่อมาครับตัวอื่นที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น ไพนะครับ ผมจะพูดถึงไพก่อน ถ้าเพื่อนๆไม่มีไพเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ไอรีนแทนได้นะครับ หรือว่าใช้ซีกแทนก็ได้ แต่ในที่เนี่ยผมมีไพซึ่งผม test damage ให้แล้ว ระหว่างไอรีนกับไพไพทำ damage แรงกว่านะครับ หมายถึงไพจะ support damage เสริมให้กับเฟิงเยี่ยนเนี่ยแรงกว่าไอรีนนะครับ และไอรีนเทียบกับซีกไอรีนจะแรงกว่านะครับ อ่าผมไล่ damage ให้ก็คือซีก ซีกน้อยสุดรองลงมาเป็นไอรีนนะครับรองลงมาเป็นไพเพราะว่าไพเนี่ยเขาจะมี passive นะครับ ซึ่ง passive เขาเนี่ยจะเป็นเพิ่มกายภาพเบาบางครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัวไอรีนเนี่ยครับไอรีนเขาเพิ่ม พลังโจมตีกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึงตัวเลขเขาจะเยอะกว่า แต่ว่าพอใช้ไพ่ final damage ของเฟิงเยี่ยนจะแรงกว่าประมาณ หมื่น ครับต่อ skill เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ไพ่นะครับ มันก็จะจบบอสไวขึ้นไปอีกนะครับ หลักๆของไพ่ครับที่มีประโยชน์ก็คือ passive ของมันนะครับ เอามายืนเฉยๆพอ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นลีน่านะครับลีน่าเนี่ยที่ผมใช้เพราะว่ามันมี heal สอง skill นะครับ มีลดเกราะบอส ถ้าใครเป็นลีน่า ซี หก นะครับ skill เนี่ยมันก็จะเป็นลดเกราะสามเป้าหมายนะครับ แล้วก็จะแรงขึ้นไปอีกถ้าเกิดใครอัพ skill ตรงนี้นะครับ มันก็จะดีมากๆเลย แต่ถ้าไม่เป็น ซี หก ก็เพียงพอที่จะใช้ได้ครับ เพราะว่าโดยส่วนมากอ่ะไอ้ลูกน้องสองตัวครับ มันก็จะตายก่อนอยู่แล้ว ก็จะเหลือบอส ซึ่งเราใช้ skill เนี่ยมันก็จะเข้าเป้าที่บอสพอดีครับ ลดเกราะบอสได้ มันก็จะแรงขึ้นไปอีก แล้วก็ passive ของบอสนะครับ มันก็จะเพิ่มความเสียหาย critical อีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแรงมากๆเลย นอกจากจะ heal แล้วก็จะทำ damage ที่แรงมากๆเลยครับ ส่วน item นะผมก็จะใส่ให้มันเป็นเซตเพิ่มเลือดนะครับ จะทำให้เลือดมันถึง หมื่นห้าพัน เพราะว่ามัน heal แรงตามเลือดนั่นเอง ต่อมานะครับตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือจะเป็นบิสกิตนะครับบิสกิตเนี่ยข้อดีของมันคือลดเกราะนะครับ passive เพราะว่าบอสตัวเนี้ยครับมันเพิ่มเกราะขึ้นเรื่อยๆครับหมายความว่ายิ่งผลของลดเกราะมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ skill การลดเกราะของมันก็จะยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นครับดังนั้น passive ของเจ้าตัวบิสกิตเนี่ยก็เลยจำเป็นมากๆเลย ส่วน skill หนึ่งของบิสกิตนะครับก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายแก่บอสนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนนะครับจะทำให้ตัวของเราเนี่ยติด critical จุดอ่อน แล้วก็ทำ damage บอสได้แรงขึ้นอีกครับซึ่งผมชอบตรงนี้มากเลยครับและถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อัพ skill นี้เพิ่มด้วยนะครับมันก็จะแรงขึ้นไปอีกทำให้ตัวหลักของเราเนี่ยไม่ต้องไปลงจุดอ่อนเยอะครับทำให้เราทำของอย่างอื่นได้อีกครับก็เพิ่ม damage ที่ชุดได้อีก เพราะว่าเราทำของน้อยลงนั่นเอง ส่วนของที่เราทำนะครับเราก็จะทำเป็นเซตให้มันไม่ตายครับออกอะไรก็ได้ขอแค่มันยืนได้ก็พอในที่นี้ผมใส่เป็นเซตบล็อกนะครับแล้วก็ใส่ของเป็น เอช พี ป้องกันอัตราบล็อกครับประมาณนี้ต่อมานะครับเราก็มาดูการยืนกันบ้างครับการยืนผมก็จะยืนหลังหนึ่งหน้าสี่นะครับเพื่อให้ตัว damage ของเราเนี่ยทำ damage แรงที่สุดนะครับแล้วก็การกด skill ของทีมแรกนะครับเริ่มมาถึงเนี่ยผมก็จะใช้บิสกิต buff ครับตามด้วยลีน่า buff เพิ่ม damage ครับแล้วก็จะใช้ skill ของเฟิงเยี่ยนก่อนนะครับพอใช้ skill ของเฟิงเยี่ยนเสร็จผมก็จะใช้ skill บนของทากะนะครับแล้วก็ใช้ skill ของเฟิงเยี่ยนแล้วก็ใช้ skill ของทากะอีกทีครับแล้วก็จะ heal พอ heal เสร็จนะครับถ้าข้างล่างเนี่ยของเฟิงเยี่ยนมันจะ cooldown มาพอดีผมก็จะใช้ skill ล่างตรงนี้ครับแล้วก็จะ buff บิสกิต buff ลีน่าแล้วก็ใช้จะใช้ skill บนครับตามด้วยจะใช้ skill ของทากะบนแล้วก็ทากะล่างครับทีเนี้ยครับบอสก็จะตายแล้วสำหรับตัวผมนะครับบอสก็จะตายที่ skill ข้างล่างครับแต่ทีนี้มันจะมีปัจจัยบางปัจจัยครับถ้าทากะติดคีที่ skill นี้ครับบางครั้งบอสก็จะตายที่ skill นี้ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ skill ถึงตรงนี้ของทากะครับมันก็จะทำให้ทีมที่สองของเราเนี่ยออกได้ห้า skill นะครับแต่ถ้าเราใช้ถึง skill ล่างนะครับมันจะทำให้ทีมที่สองของเราเนี่ยออกได้สี่ skill นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปคำนวณ damage เอาว่าทีมที่สองจะทำของแค่ไหนครับหลักๆการกด skill เป็นประมาณนี้ครับถามว่าทำไมตอนแรกอ่ะเราถึงใช้เฟิงเยี่ยนที่ skill ล่างก่อน คำตอบง่ายๆคือเพราะ cooldown ครับ cooldown เนี่ยมัน cooldown แค่ เจ็ดสิบ วิครับ ขณะที่ skill บนของเฟิงเยี่ยนเนี่ย cooldown แปดสิบสี่ วิ เช่นเดียวกับทากะครับ มัน cooldown เจ็ดสิบ วิครับ ข้างล่างก็ cooldown แปดสิบสี่ วิ ที่เราใช้ skill ล่างของเฟิงเยี่ยนก่อน เหตุผลแรกเพราะว่า cooldown ครับ เหตุผลที่ สอง เพราะว่าพอมันได้ buff จาก สอง ตัวเนี่ยครับ buff แม่นยำของบิทกิตมันทำให้โจมตีแรงมากๆเลยทำให้เราใช้ skill นี้ก่อนเป็นลำดับ สาม แล้วก็อันนี้เป็นลำดับ สี่ ครับ แล้วก็เป็นลำดับ ห้า เพื่อที่จะให้ buff ไม่หายไปก่อนครับ เพราะว่าตัวหลักที่ทำ damage จะอยู่ที่เฟิงเยี่ยนครับ นี่คือเหตุผลในการกด skill ล่างก่อนนะครับ ต่อมานะครับมาดูทีมที่ สอง กันบ้างครับ ทีมที่สองเนี่ยเนื่องจากทีมแรกนะครับกว่าจะจบเนี่ยมันจะทำให้ทีมที่ สอง ออก skill ได้เพียง สี่ถึงห้า skill เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยผมจะลงของให้ตัวที่ทำ damage ได้ สี่ถึงห้า skill ก็คือตัวหรือ สอง ตัวหรืออาจจะ สาม ตัวครับ ในที่นี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนเป็น damage หลักครับ ถ้ามีลาเชลที่เป็น ซี หก นะครับ มันจะใช้ skill หนึ่ง กับ skill สอง นะครับ เป็น สาม เป้าหมายนะครับ ถ้าเป็น ซี หก เนี่ยครับมันจะปรับเป็น สาม เป้าหมาย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ skill นี้เป็น damage หลักก็ได้ครับ ถ้าใครมี ซี หก แล้วก็ของเพื่อนๆจะทำเลยก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ทำของมานะ อันนี้เป็นแนะนำตัวเฉยๆ ซึ่งตัวที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีลาเชลออกได้หนึ่ง skill จินนะครับออกได้สอง skill นะครับ S อันนี้เอามาลดเกราะนะครับ เพราะว่า passive มันลดเกราะได้ ส่วน ยู อี ก็เอามา buff ครับ แล้วก็ไอรีนก็เอามา buff เหมือนกัน ถ้าใครไม่มีไอรีนก็ใช้ซีก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราใช้ไอรีนในทีมแรกแล้วแทนไพถ้าในกรณีที่ไม่มีไพนะครับ แล้วก็เอาไอรีนเข้าไปแทน แล้วก็ใช้ซีกแทนก็ได้ แต่ซีกนี่อาจจะมีผลตอน skill ที่ สาม หรือ สี่ นะครับ เพราะว่ามันจะต้องตีธรรมดาก่อนถึงจะได้ buff damage ให้ตัวหลังได้ครับ ส่วนต่อมานะครับมาดูจินกันบ้าง ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำเรื่องของนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำของมาเพื่อทำ damage นะครับ เพราะว่ากิลผมไม่ได้ตีตัวนี้ แต่ว่าผม test ให้แล้วว่าตัวแรกเนี่ยมันผ่านประมาณ turn ที่ ห้าสิบ กว่าครับทำให้ทีมที่สองเนี่ยเราออก skill ได้ประมาณ สี่ถึงห้า skill เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะออก skill ได้ทั้งสอง skill เลย เพราะว่ามันโจมตี สาม เป้าหมายทั้งสอง skill เลย เราอาจจะทำเป็นอัตรา critical ให้มันก็ได้ครับทำเหมือนเฟิงเยี่ยนก็ได้ แล้วก็ให้มันออก damage ทั้งสอง skill ได้เหมือนกันครับ ส่วนลาเชลนะครับเขาก็จะมี buff ตรงนี้ด้วยครับ buff เพิ่มจุดอ่อน แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่เป็น ซี หก นะครับเขาจะมี skill เดียวใครที่เป็น ซี หก จะมี สอง skill ที่ไว้โจมตีได้นะครับ และถ้าเกิดเราจะเอามันมาเป็นตัว damage หลักนะครับ ของก็จะต้องเปลี่ยนจากเซตบล็อกนะครับ อาจจะใส่เป็นเซต critical แทนก็ได้ครับ ต่อมานะครับตัว S นะครับ S เนี่ยอันนี้ผมเอามายืนเฉยๆครับ ไม่มีประโยชน์เลย มีแค่ passive เท่านั้น ไม่ได้ออก skill ด้วยซ้ำครับตัวนี้ ต่อมานะครับตัว ยู อี นะครับ ยู อี เนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยมันมีท่านี้ครับ ถ้าฟื้นฟูเลือดแล้วก็จะทำให้เพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นไอรีนนะครับ ไอรีนอย่างที่บอกไปว่าสามารถใช้ซีกแทนได้นะครับ ซึ่งที่มันทับกันเพราะว่ามันเป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ ในทีมถ้ามีซีกแล้วไม่ควรมีไอรีนนะครับ มันควรจะมีแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น เพราะ buff มันจะทับกันนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูการจัด skill กันบ้างครับ การกด skill เนี่ยผมก็ จะเริ่มจาก สี่ skill ก่อนนะครับ ถ้า สี่ skill เนี่ยผมก็จะใช้เป็น buff ยูอีครับ แล้วก็ buff ลีน่าแล้วก็ต่อยของจินนะครับทั้งสอง skill แต่ถ้าเป็นห้า skill เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเอาตัวที่เป็นสามเป้าอีกตัวหนึ่งมาแทน อาจจะเอามาแทนเอสก็ได้ครับ เพราะว่าบอสเนี่ยไม่ค่อยมี stack ในการเพิ่มพลังป้องกันเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นไอการลดพลังป้องกันของเอสก็อาจจะไม่มีประโยชน์ เราก็อาจจะเอาออกได้ หรือถ้าเกิดมีห้า skill นะครับ ใครที่สามารถอัพลาเชลให้เป็น ซี หก ได้นะครับ skill ล่างเขาก็จะใช้ทำ damage ได้นะครับ ดังนั้นมันก็จะครบห้า skill พอดีครับ โดยที่ไม่ต้องเอาใครออก และนี่คือการกด skill ของผมนะครับสำหรับทีมที่สอง แต่ว่าในการเล่นจริงเนี่ยผมไม่ได้ใช้ทีมที่สองนะ เพราะว่าทีมที่สองไม่ได้อัพมา แล้วก็ไม่ได้คิดจะเอาแต้มด่านนี้ด้วย แต่ถ้าให้ผมประเมินนะครับ จากห้า skill ที่กดได้นะครับ ผมคิดว่า damage เนี่ยน่าจะได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม แสนครับ ดังนั้นเนี่ย damage รวมก็จะได้ประมาณหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสามแสนนั่นเอง ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็จะใส่เป็นเจ้าอีกานะครับโคอาเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าใครที่มีตัวที่ดีกว่านี้ก็สามารถใช้ตัวที่ดีกว่านี้ได้นะครับ มันก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นไปอีก เอาล่ะครับ เดี๋ยวต่อมามาดูการเล่นจริงกันบ้างครับว่าการกด skill จริงๆเนี่ยจะเป็นประมาณไหนครับ เริ่มกันเลย มาถึงนะครับ เราก็กด skill buff ของบิ๊กกิตต่อ แล้วก็ buff เพิ่ม damage แล้วก็ลดเกราะของลีน่านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะฟัน skill ล่างของเฟิงเยี่ยนนะครับ แล้วก็จะฟัน skill บนของทากะ ที่เราฟันแบบนี้เพราะว่ามัน cooldown เจ็ดสิบวิทั้งสอง skill นะ ทั้ง skill ล่างของเฟิงเยี่ยนแล้วก็ skill บนของทากะเนี่ย แต่ skill บนของเฟิงเยี่ยนมันตีเจาะเกราะก็จริง แต่ว่ามัน cooldown นานนะครับ ผมก็เลยยังไม่ใช้ เพื่อให้รอบหน้าที่มัน skill cooldown มาเนี่ยเรามี skill ใช้นะครับ ผมเลยจัด skill แบบนี้ ส่วน skill ล่างก็ cooldown แปดสิบสี่วิเท่ากันเลยของทากะ ผมก็เลยวน skill แบบนี้ครับ มันก็จะพอดีรอบ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
สังเกตว่าเฟิงเยี่ยน ที่ยืนหลังเนี่ย damage แรงมากๆนะครับ แรงกว่าทากะอีก ผมก็เลยเอามายืนหลังแทนนะ ห้าหมื่นแปดนะครับ ขีเจาะเกาะ ขีจุดอ่อน แต่ถ้าเกิดจะเอาแรงจริงๆนะครับ ต้อง buff สอง skill นี้แล้วก็ฟัน มันจะแรงกว่านะ
พายุเอ๋ย
เนี่ยพอเราใช้ skill heal เสร็จ skill ล่างของเฟิงเยี่ยนจะ cooldown มาพอดีนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราใช้ skill บนอ่ะ มันจะใช้ skill cooldown มาไม่ทันนะ มันก็จะใช้อีกทีไม่ได้ ผมก็เลยใช้ skill ล่างก่อน ทีนี้ต่อไปก็จะใช้ skill นี้ได้ และพอเราฟันไปเสร็จนะครับ นี่ พอเราฟันไปเสร็จเราก็จะใช้ skill บนของคากะก่อนนะ แล้วก็ buff ของกลับมา loop แรกนะ buff หนึ่ง buff สอง แล้วก็รอบนี้เปลี่ยนจาก skill ล่างเป็น skill บนแทน
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
ส่วนทากะเนี่ยเขาก็จะมี damage ที่แรงขึ้นเรื่อยๆนะ ตามที่ ตามที่ stack ของเขามี แต่ว่าพอยิ่งทิ้งเวลานานอ่ะ เกราะของบอสก็จะยิ่งถึกขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกี้เขาเคลียร์ stack ของตัวเองออกนะ ส่วนถัดส่วนตัวเฟิงเยี่ยนเนี่ยยิ่งนานมันก็ ยิ่งเกราะเยอะ แต่ว่าถ้าเทียบกัน damage มันก็แรงกว่านะ
ยิ่งขึ้น
เนี่ยแล้วเราก็ใช้ skill ล่าง skill มันจะวน loop แบบนี้มาพอดีนะครับ สามารถกดตามได้เลยนะ เพื่อนๆสามารถกดตามได้เลยนะ แล้วก็ ต่อไปครับเราก็ใช้ skill บนแล้วก็ skill ล่างแบบนี้ครับ แค่นี้บอสก็น่าจะตายแล้ว บางรอบบอสก็จะตายตั้งแต่ skill บนของทากะนะ บางรอบไม่ตายก็ต้องใช้ skill ล่างอีกที เนี่ยห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นสี่ ซึ่งแรงมากๆ อันนี้ขนาดเกาะมีเยอะนะครับ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ถ้าใช้ skill นี้ตายเขาก็จะจบตั้งแต่ turn ที่ห้าสิบสองนะ แต่ถ้าไม่ตายก็จะจบที่ turn ห้าสิบ ห้าสิบหก เราก็จะใช้ skill ในรอบต่อไปได้ สี่ถึงห้า skill นะครับ
ที่เลี่ยงไม่ได้
แต่รอบนี่จบแล้วครับรอบแรก และสำหรับรอบสองเราก็ใช้ได้ สี่ถึงห้า skill นะ แล้วแต่ว่าตามเมื่อกี้มันจะจบ ที่ไหน แล้วก็ buff อันนี้ก่อนแล้วก็ โจมตีครับ แต่ด้วยตัว ตัวจินเนี่ยผมไม่ได้อัพของมานะ มันใส่เซตบล็อกอยู่เลย เพราะเป้าหมายของผมคือทำให้ตัวแรกตายนะ แล้วก็อันนี้มา test ให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำแต้มเพิ่มเนี่ย คิดว่าน่าจะได้หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสามแสนได้อยู่ครับ เพราะมันสี่ถึงห้า skill อ่ะ ก็แล้วแต่ของที่เพื่อนๆทำนะ อาจจะได้หนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งล้านสอง หนึ่งล้านสาม แต่คิดว่าไม่น่าเกินหนึ่งล้านสามนะครับสำหรับของ นี่ แต่ถ้าเกิดมันจบตั้งแต่ skill บนของทากะ เราก็อาจจะออกได้อีก skill หนึ่ง ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าจะเปลี่ยนตัวไอรีนเป็นตัวทำ damage อื่นไหมสามเป้า ก็จะได้เหมือนกัน และด้วยของที่ผมไม่ได้ทำให้จินมานะครับ มันก็ทำให้จบอยู่ที่เกือบหนึ่งล้านหนึ่งแสน ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้านะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ที่ทำมาเป็นไกด์ให้เพื่อนๆ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเก็บแต้มเงาแห่งการทำลายของคาม่าได้แต้มสูงๆกันทุกคนเลย และสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะ หรือว่าติชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับ ผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ